อยู่ในบรรยากาศของการที่ส่งนักรบชุดขาวเข้าไปช่วยในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครครับอีกหนึ่งพื้นที่ครับก็ถูกส่งไปเหมือนกันครับนั่นก็คือที่โรงพยาบาลลำพูนครับจัดพิธีส่งนักรบชุดขาวชุดที่สองของจังหวัดลำพูนครับร่วมปฏิบัติหน้าที่คัดกรองตรวจเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดสมุทรสาครครับ คุณผู้ชมครับที่โรงพยาบาลลำพูนบุคลากรทางการแพทย์ประชาชนชาวจังหวัดลำพูนร่วมส่งกำลังใจให้คณะแพทย์พยาบาลของจังหวัดลำพูนชุดที่สองครับซึ่งโรงพยาบาลลำพูนได้จัดพิธีส่งทีมสอบสวนเฝ้าระวังเชิงรุกกรณีโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับหรือนักรบชุดขาวชุดที่สองครับจำนวนสิบคนเพื่อเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในช่วงเช้ามีพิธีทางศาสนาครับเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยมีพระเทพรัตนนายกครับเจ้าคณะจังหวัดลำพูนได้กล่าวให้พรแก่นักรบชุดขาวเดินทางปฏิบัติหน้าที่และกลับมาจังหวัดลำพูนด้วยความปลอดภัยครับ
จากนั้นค่ะนางปนัดดานวรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนได้มอบกระเป๋าสัมภาระให้แก่คณะนักรบชุดขาวและส่วนที่เกี่ยวข้องรวมถึงอสมค่ะได้มาร่วมกันมอบดอกไม้และของใช้ที่จำเป็นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับคณะสำหรับภารกิจภารกิจในครั้งนี้จะแตกต่างจากครั้งที่ผ่านมาคือจะมีการลงไปตรวจนะคะพื้นที่เชิงรุกเพื่อสอบสวนโรคซึ่งจะต้องมีการคัดกรองทั้งจังหวัดสมุทรสาครให้ได้จำนวน หนึ่งหมื่น รายต่อวันโดยเฉพาะในพื้นที่สีแดงค่ะจึงจำเป็นที่จะต้องมีทีมย่อยๆหลายทีมนะคะกระจายลงพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ครับก็ขอชื่นชมนะครับพยาบาลแพทย์หรือว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกท่านนะครับนะฮะที่เสียสละทั้งเรื่องของครอบครัวแล้วก็เสียสละ
ค่ะ อืม ใช่
เวลาของตัวเองนะครับไปช่วยเหลือพี่น้องชาวสมุทรสาครด้วย